เวทีหนุ่มหล่อรักษ์โลก ปีนี้ได้คนสมมงตามคาด ยกระดับเวทีหนุ่มหล่อรักษ์โลก Mister Landscape Green Contest พุ่งทะยานติดลมบนแชร์ตลาดเวทีชายหล่อระดับเทพ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เพื่อเป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับประเทศสู่เวทีโลก ปีนี้เวทีประกวดได้รับกระแสนิยมตอบรับเป็นอย่างดี และบัตรเข้าชมเต็มทุกที่นั่ง ทำให้ยกระดับเวทีพัฒนาขึ้น พร้อมดึงกลุ่ม เอฟ ซี และผู้ชมให้น่าติดตาม สร้างกระแสกันสุดๆ หวังดึงเรตติ้งชิงความปัง พร้อมมอบรางวัล เอ็ม ดี ตัวแทนที่ถือลิขสิทธิ์ดีเด่นในสาขาต่างๆ สำหรับเวทีหนุ่มหล่อรักษ์โลก Mister Landscape International Thailand สองพันยี่สิบห้า ปีนี้จัดเต็มกับแคมเปญ Better Together กลุ่ม New Gen รวมพลัง มีใจไปด้วยกันกับงานอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และขอแสดงความยินดีกับ อ๊อด ธานัท จุลสัตว์ ที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ Mister Landscape International Thailand สองพันยี่สิบห้า
ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับ แล้วก็ เอ็ม ดี ทุกคนนะครับ ทุกจังหวัดทั่วประเทศ แล้วก็น้องๆผู้เข้าประกวดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ วันนี้ก็จบไปอีกหนึ่ง เอ่อ ปีนะครับ ถือว่าได้น้องทุกคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็จะประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ถ้าได้ อ่า หลายๆพลังใจช่วยกัน แล้วก็วันนี้ถือว่า อ่า ทุกคนโอเคทำดีที่สุดแล้วครับ จริงๆแล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องหล่อมาก แต่ก็คือมีเรื่องของ อ่า การทำเรื่องของ อ่า สิ่งแวดล้อม แล้วก็ในเรื่องของการเก็บตัวในเรื่องของการตรงต่อเวลา แล้วก็กิจกรรมครับ จริงๆแล้วหลายๆรางวัลแล้วก็ไม่จำเป็นจำเป็นต้องที่หนึ่งนะครับ บางคนนี่ อ่า เหมาะกับในเรื่องของ อ่า นักร้องก็ไปอยู่ใน อ่า ร้องเพลง ฝึกร้องเพลงไป บางคนที่จะเป็นในแบบอาชีพก็ได้เป็นในแบบอาชีพ แต่ณตอนนี้คือสิ่งที่มาแรงที่สุดในโลก ในโลกโซเชียลก็คือเรื่องออนไลน์ แล้วก็ขายออนไลน์ marketing ออนไลน์นะครับ เพราะเราบวกกับกิน อ่า marketing เข้าไป เพราะฉะนั้นคือตรงนี้มันจะจะเป็นกระบอกเสียงที่ให้เราเวทีเราต่อยอดไปได้ จริงๆก็เล็งมานานแล้วนะ เพราะว่าใช่ แล้วก็เขาก็พยายามสุดแล้ว
ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันครับว่าจะได้มายืนจุดนี้นะครับ ผมก็ เอ่อตั้งใจทุกแคมเปญที่พี่หมีจัดให้นะครับ รวมถึงเพื่อนๆทุกคนก็ ผมเชื่อว่าปีนี้เป็นปีที่พร้อมใช้ทุกคนจริงๆนะครับ แต่ละคนก็มีความสามารถที่แตกต่างกัน แต่อาจจะผมอาจจะมาเอ่อเรื่องของการออนไลน์เนาะผมก็ปูพื้นฐานตรงนี้มานานแล้ว แล้วก็ขอบคุณทางเวทีที่เล็งเห็น แล้วก็ให้โอกาสนี้ครับ คือเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเลยครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือสิ่งสำคัญมากๆ อย่างเช่นเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันอยู่ในอากาศนะครับ เป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องตระหนัก แล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยก็เสมือน role model นะครับที่มาร่วมกับเวที แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ แล้วก็เป็นกระบอกเสียงในการจัดการให้มันดีขึ้นครับ จริงๆผมเป็นคนที่เปิดรับทุกโอกาสเลยนะครับ เหมือนตอนนี้เว- เอ่อองค์กร Landscape เองนะครับ ก็เปิดเปิดโอกาสให้น้องๆนะครับในการได้ Marketing ออนไลน์นะครับ อย่างที่พี่หมีบอกไป แล้วก็แต่ละคนก็คือเก่งมาก ต้องบอกว่าจะมีเป็น Popular Vote หรือว่าเป็น Best Seller เองเนี่ย แต่ละจังหวัดก็คือขยี้กันมา คนที่ไม่เคยไลฟ์สดนะฮะ ก็ได้มาไลฟ์สด แล้วก็ <laughs> แต่ละคนน่ากลัวมากนะครับ แต่ก็ ผมก็ยังเฉือนนาทีสุดท้ายจริงๆครับ
ก็จริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็งานยังไม่จบเลยทุกคนก็จอง เอ็ม ดี ปีหน้ามาแล้ว <laughs> ผมก็เริ่มรู้สึกว่าเออจริงๆพี่ๆที่เขา ทำมาทำกิจกรรมของเราต่อเนื่องมาทั้งหกปีเนี่ยก็คือมันมันเขาเรียกว่ามันตอบโจทย์และมันประจักษ์ผลที่แบบว่าเราได้ รณรงค์แล้วก็ช่วยกันสร้างโลกนี้ให้น่าอยู่แล้วเราก็คิดว่าทุกคนเนี่ยก็คือคนละคนละเป็นแรงพลัง ผลักดันนะครับคนละเล็กคนละน้อยก็ถือว่าโอเคแล้วน้องๆก็ได้ช่วยกันเต็มที่แล้วถือว่าวันนี้ก็ถือว่าพร้อมใช้ทุกคนครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว